เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดไมค์เลย
ช้านิดนะครับ
ครับ
ไหว้พระ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อาจจะเป็นสื่อกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
สถานีสื่อกระทรวง
เชิญครับเชิญนะครับครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ไมค์แป๊บนะครับเปิดไมค์ครับเปิดไมค์แล้วก็ดูไมค์ด้วยนะครับบางกันครับ
วันแรกค่ะที่เข้ากระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ครับ
วันนี้ได้มีการเตรียมอะไรยังไงบ้างคะแล้วก็รับนโยบายค่ะ
ครับ ก็ สิ่งแรกผมจะบอกว่า ถือว่ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงสำคัญ เป็นกระทรวงที่บ่งบอกความเป็นชาติเป็นประเทศของเรา เพราะฉะนั้น ได้รับมอบหมาย ให้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ภาคภูมิใจ และ ตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับที่จะทำงานในกระทรวงแห่งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระทรวงวัฒนธรรมของเรา นะครับเรามุ่งมั่นที่จะให้เป็นกระทรวงเคียงกระทรวงทางด้านสังคม เราจะต้องเข้ามาร่วมแก้ปัญหานะครับในสภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำพี่น้องประชาชนเป็นยากจน กระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นกระทรวงหนึ่ง นะครับในอีกหลายกระทรวง แต่ว่าจะเป็นกระทรวงหลักด้วยนะครับที่จะต้องมาทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ และตรงนี้เองภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะมีโอกาส ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนที่มี ความทักษะ มีความสามารถพิเศษตรงนี้นะครับให้เขามีงานทำและมีอาชีพ นะครับที่เราจะดูว่าพี่น้องประชาชนเราอีกประมาณ 20 ล้านคน ที่มีเงินรายได้ยังไม่ถึง 20,000 บาทนะครับเราก็จะใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ย ร่วมกับอีกบางกระทรวงที่จะให้พี่น้องมีงานทำมีอาชีพจะแก้ปัญหาจึงเป็นเรื่องสำคัญ
นโยบายเร่งด่วนนะคะที่เราจะทำเป็นเรื่องแรกๆตั้งแต่เข้ามาเป็นรัฐมนตรี
ครับก็เรียนว่านโยบายเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมหรือ สิ่งที่เป็นโบราณสถานนั้นเราจะต้อง ดำเนินต่อเนื่องต่อยอดไปได้ดีนะครับและสิ่งหนึ่งที่เราเร่งด่วนก็คือการแก้ปัญหาความยากจนที่ผมได้เรียนมาสักครู่นี้นะครับในเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ ก็เลยอยากจะบอกว่า พรรคเพื่อไทยนั้นสมัยที่เป็นพรรค ไทยรักไทยเมื่อปี 44 ได้ เปิดนโยบายอันหนึ่งใช่ไหมครับ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่เรียกโอท็อป อันนั้นเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้แต่ละตำบล นะครับยังดูในภาพรวม แต่มายุคนี้ที่แถลงนโยบายไว้ก็คือ1ครอบครัวต่อ1ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับเป็นการเจาะลึกของการวางแนวทางที่จะแก้ปัญหาความยากจน นะครับเพราะว่าหลักของการพัฒนานั้น เราต้องพัฒนาเป็นครอบครัวทุกครอบครัวในหมู่บ้าน นะครับบรรลุเป้าหมายแล้วนั่นก็คือประเทศไทย บรรลุเป้าหมายฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็ถือเป็นนโยบายซึ่งคงจะต้องกำหนดนะครับ ห่วงระยะเวลา กับยุทธศาสตร์นะครับในแต่ละช่วงแต่ละ เวลาใดนะครับจะต้องไปถึงยังไงนะครับเพื่อจะให้รวดเร็วนะครับในการที่พี่น้องเขารอเรามา ก็อยากจะเรียนว่างานตรงนี้เป็นงานสำคัญนะครับเป็นงานทางด้านเศรษฐกิจ นะครับเพราะ คนเรานั้นนะครับจะมีเงินได้จะต้องมีรายได้ นะครับมีรายได้ส่ง มีรายจ่ายที่น้อยลงมันถึงจะมีเงินเหลือ กันในการรัฐบาลและพูดชัดว่าจะต้องให้มีรายได้นะครับ และต้องมีรายจ่าย อย่างประหยัดแล้วก็จะต้องมีการให้โอกาสเพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์คือการให้โอกาสของรัฐบาล ที่จะให้ต่อพี่น้องประชาชนเพราะรัฐบาลมองเห็นพี่น้องประชาชนนั้นเป็นคนที่เขาไม่สามารถจะทำงานต่างๆที่เขาอยากจะเป็นได้นั้นก็อาจจะขาดเรื่อง แหล่งงบประมาณใช่ไหมครับไม่มีเงินอันที่สองความสามารถอาจจะไม่เพียงพอเราก็จะสนับสนุนเรื่องเงินใช่ไหมครับอันที่สองก็มาฝึกอบรมพัฒนาในงานที่เขา นะครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้มัน เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะส่งไปขาย ไปโชว์เขาในต่างประเทศได้ผมจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ
ตรงนี้หนึ่งครอบครัวหนึ่งผลิตภัณฑ์คือเราจะมีการจัดสรรงบประมาณเข้าไปลงไปเพื่อสนับสนุนตรงนี้ของแต่ละครอบครัว
ก็คงจะต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่งที่จะเติมเต็มกับพี่น้อง ที่เรากำหนดว่า 20 ล้านครอบครัวนะครับก็ไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับบางคนอยู่ในฐานะที่ไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องหยิบยื่นด้วยความเมตตา ให้เขาใช้ความสามารถที่มีอยู่แต่ที่เขาไม่มีแล้วเราก็จะให้เงินไปฝึกความทักษะเพิ่มขึ้นอะไรต่างๆ
จะเริ่มจากจังหวัดที่มีรายได้น้อยก่อน
นะ
จะเริ่มจากจังหวัด
ก็เดี๋ยวก็จะมีการสำรวจกัน รัฐบาลจะทำอะไรต้องมีการ ลงทะเบียนใช่ไหมครับลงทะเบียนให้รู้ข้อเท็จจริงนะเรามีพี่น้องประชากรที่ว่าที่ยากจนและมีรายได้ไม่ถึง 20,000 บาทต่อครอบครัวเนี่ย มี มีมากน้อยแค่ไหนและที่ไหนใช่ไหมครับต้องเจาะลึกนะครับแต่ผมดีใจที่ผมได้ทำงานตรงนี้เพราะรัฐบาลนี้ชัดเจน นะครับส่งเสริมและสนับสนุนคนใช่ไหมเป็นรายครอบครัวท่านเข้าใจนะฮะนั่นก็คือถ้าสำเร็จแล้วประเทศชาติมันเจริญนะครับ
มีการวางเป้าหมายไหมคะว่าเราจะทำในระยะแรกเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
ครับตรงนี้กำลังยังไม่ได้เอามาวิเคราะห์ประชุมร่วมกับทางหน่วยงานเลยนะครับเพราะผมเองก็เพิ่งเข้า กระทรวงในวันนี้นะครับเมื่อวานก็เข้า
อันนี้ต้องมีการตั้งเป็นศูนย์ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัด
เป็นมีต้องตั้งเป็นศูนย์แน่นอนนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่างานใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมมาเป็น รัฐมนตรี ผมเชื่อในความพร้อมของ ส่วนราชการเราตั้งแต่ตัวปลัดกระทรวงลงไปจนถึงเด็กเล็กแดงนะจากการแรกเลยเขาเป็นคนที่อยู่นี่มาก่อน นะครับเขารู้ทุกอย่าง
ศูนย์ซอฟต์นะคะศูนย์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพหลัก
ก็เป็นเจ้าภาพ
แล้วที่อยากเข้ามาก็คือมีเรื่องหนึ่งหนึ่งหนึ่งครอบครัวหนึ่งผลิตภัณฑ์ตรงนี้มีการพูดคุยกับนายกอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องนี้จะเป็นแกนหลัก
ก็ ที่ ครับ ที่พรรคเองก็มี คุณนุ้งอิงเป็นประธานคณะทำงานด้านนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราต้องคิดใหญ่ คิดใหญ่
ประชาชนใจฟูนะคะเพราะเหมือน
เดี๋ยวออกไปทางซ้ายนะ
นะครับ
เป็นช่องทางหารายได้
เพราะว่า
ก็พี่น้องคงรอว่าเราทุกคนที่เข้า
เพิ่ม
จะไปทางนี้วะ
มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ผมเองผมเป็นข้าราชการปลัดอำเภอ
มันจะไปได้วะเจอหลายกล้องเลย
จบ
ได้เหรอ
ชีวิตราชการที่ปลัดกระทรวงเพราะว่าผมต้องเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
เออ เดี๋ยวลงถ่ายนี่หน่อยถ่ายมอบ
ผมก็เลยไม่ทันเกษียณ มาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะเอาความรู้ความสามารถนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะผมเชื่อมั่นในการทำงานคนซึ่งกระทรวงหนึ่งกระทรวงใดไม่สามารถจะทำงานได้บรรลุเป้านะครับเพราะคนอยู่ในพื้นที่ไปอยู่ในกระทรวงมหาดไทยถูกไหมครับ เป็นอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมอยู่ใน จุดที่เล็กที่สุด แล้วกระทรวงมหาดไทยก็มี การวาง ระบบของราชการไว้ดีผมก็จะต้องใช้ระบบเก่าที่ผมมีอยู่ผูกพันกับพี่น้องชาวกระทรวงมหาดไทยหรือในส่วนของท้องถิ่นนะครับส่วนวัฒนธรรมเองก็ผมก็จะต้องมุ่งมั่นที่จะไปพบพวกศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดศูนย์วัฒนธรรมเขตหรือแม้กระทั่งศูนย์วัฒนธรรมในโรงเรียน ให้ก็ช่วยกัน แต่งานใหญ่เท่าไหร่ก็ต้องอาศัยคนมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็จะต้องทุ่มเทให้มากขึ้น
งานด้านอื่นบ้างนะคะเพราะว่าถือเป็นงานที่สำคัญ
งาน ครับอันนี้จะต่อยอดเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาหารือเพราะรัฐบาลนโยบายด้านนี้ก็ร่างคร่าวๆไว้ผมมาพบแล้วผมก็จะได้ปรึกษาหารือกันจะ ได้ลงกรอบกันก็รออยู่นะครับเพราะไม่กล้าเข้ามาวันนี้ ยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ คือจะไม่สมบูรณ์แบบก็เลยรอวันนี้เขาเข้ามาก็จะได้ปรึกษาหารือกับท่าน
ตอนนี้มีการตั้งคณะทำงานของรัฐมนตรี
ยังเลยครับ ของผมเนี่ยก็ยังไม่ <coughs> ได้ตั้งเพราะยังไม่ได้ตั้งแม้กระทั่งเลขาหรือที่ปรึกษา นะครับเพราะตั้งยังไม่ได้เพราะ ผมก็เพิ่งถือว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะครับที่ได้เข้าเฝ้าถวาย ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้วแต่ว่าจะสมบูรณ์จริงๆก็คือจะต้องเป็นหลังจากที่ รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วนั่นจะถือว่าเข้าทำงานอย่างเต็มสมบูรณ์ นะครับก็ถือว่าวันนี้ผมมาแล้วนะครับในวันสองวันก่อนจากนั้นผมก็จะเชิญพี่น้องข้าราชการมาคุยได้นะใช่ไหมครับมาคุยมาปรึกษาหารือ นะครับเจอได้สกอก็ทำงาน
ท่านค่ะในด้านของการขับเคลื่อนคุณธรรมในการสร้างพลังใจหรือว่าความรักความสามัคคีคนในชาติณตอนนี้ก็คือสำคัญนะคะ
สำคัญที่สุดผมบอกเลยงานกระทรวงวัฒนธรรมสำคัญเพราะอะไร นะครับวัฒนธรรมคืออะไร นะครับ เป็นอะไร เป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่าความเป็นชาติถูกไหมความเป็นประเทศถือว่าใหญ่ไหมใหญ่ที่สุดเลยถูกไหมใหญ่ที่สุดแล้วงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นงานที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเกิดมาเนี่ยนะ เห็นไหมเด็กจะต้องเป็นยังไงใช่ไหมนอนอย่างไรทานอาหารอย่างไรสัตว์ผมไฟอะไรตั้งแต่มาเลยจนกระทั่งตายก็กระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นเจ้าภาพใช่ไหมมีหีบมีอะไรคล้ายกับกระทรวงมหาดไทย แต่ว่ากระทรวง วัฒนธรรมไม่มีเจ้าหน้าที่มากอย่างมหาดไทยผมก็จะประสานเอาน้องๆที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศเอามาช่วยในการทำงานก็คิด
เท่าที่พูดมาเนี่ยเป็นงานใหญ่
ครับ
ท่านมีความหนักใจไหมคะมีความกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลนะครับเพราะชีวิตการเป็นนักปกครองเนี่ยเราเจอมาเยอะตั้งแต่ปราบคอมมิวนิสต์ปราบผู้มีอิทธิพลแต่นี่มาทำงานตรงนี้นะครับมาทำให้เขารวยด้วยไม่ต้องเสี่ยงกับชีวิตใดๆทั้งสิ้นเลยนะเพียงว่าเรา จะมียุทธวิธีอย่างไรจะมีศิลปะในการทำอย่างไรนะครับเราจะมาดูว่าพี่น้องข้าราชการเราทุกคนเนี่ยยังมีอะไรที่จะให้ผมเติมให้เต็มแต่ว่าผมมั่นใจในความสามารถ นะครับผมจะพยายามจะดึงความสามารถของน้องที่มีอยู่มาร่วมทำงานกับผม
ขออีกเรื่องค่ะเรื่องการลงพื้นที่ค่ะในส่วนต่างๆของประเทศทั้งหมดนะคะเราจะมีการแผนที่จะลงพื้นที่
ครับ ครับ ก็คงจะต้องไปดูในบางพื้นที่ที่เป็น เรื่องสำคัญสำคัญหรือในบางพื้นที่ที่จะต้องหาข้อเท็จจริงจาก
ค่ะ
สภาพที่มีอยู่ที่เป็นจริงที่จะต้องลงไป
นิดนึงค่ะอยากให้ท่านรัฐมนตรียกตัวอย่างค่ะอย่างซอฟต์พาวเวอร์ค่ะมีหัวข้อ
อ๋อครับ
ซอฟต์พาวเวอร์อาทิเช่น
เราเองยังที่จริงนะคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับพวกเราก็คงจะเห็น นะครับที่ กระทรวงของเราที่วางไว้ใน 5S นะครับทั้ง 5 ตัวนั้นตั้งแต่อาหารลงมาประเพณีอะไรต่างๆลงจะถึงมวยไทยนะครับ อันนี้นะครับอาจจะมีอีก คือเรามองเห็นว่าคนเรามีความสามารถบางทีไม่มีโอกาสจะแสดง นะครับไม่มีโอกาสแสดงออก ตอนนี้เราจะเปิดแล้วทั้งหมดจะรู้ได้จากมีการลงทะเบียนหรือมีการ อะไรคือลงทะเบียนถึงจะทราบนะว่าแต่ละคนในครอบครัวใครบ้างนะครับที่มี พื้นฐานนะครับหรือที่มีอะไรมี เขาเรียกว่าพรสวรรค์ใช่ไหมครับตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้เราตอบไม่ถูกเพราะผมเองก็ยังไม่ได้ลงพื้นที่ใช่ไหมคนจะรู้ดีก็คือตัวผู้ใหญ่บ้านนั่นนะครับจะรู้ในหมู่บ้านเขานะครับมีพี่น้องประชาชนที่เขา ที่มีความรู้ความสามารถพิเศษอย่างนี้เขาเห็นแต่ว่าหรือกรรมการหมู่บ้านหรือทางเราอาจจะมีวัฒนธรรมที่เป็นระดับวัฒนธรรมอำเภอใกล้ชิดอย่างนี้ ต้องลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวก็จะทราบนะครับดังนั้นมันก็จะมีว่าในทั้งครอบครัวเนี่ยอาจจะ มีความสามารถไม่เหมือนกันถูกไหมนะครับบางคนในครอบครัวอาจจะทำได้3 คน 5 คนอีก2 คนไปถนัดงานอื่นก็ไปทำอย่างอื่นแต่ว่าเขาที่เขารวมคือรวมไปทำตรงไหนก็ได้แต่รวมแล้ว ถึง 20,000 ไหมเป็นตัวชี้วัด
ตั้งเป้าไหมคะว่าอย่างครอบครัวหนึ่งที่จะนำเม็ดเงินเข้าไปผลิตภัณฑ์เราจะเข้าไปสนับสนุนครอบครัวละประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องดูว่า ในกิจกรรมที่พี่น้องเขามีด้วยนะครับเขาความสามารถต้องมีระดับหนึ่งอยู่ๆจะไม่มีเลยเนี่ยก็จะลำบากนิดใช่ไหมที่เราดูก็จะดูว่ามีแววอะไรตรงนี้จะส่งเสริมจะไปได้เพียงแต่ว่ายังที่ไปไม่ได้เพราะไม่มีเงินเราก็จะดูเงินทุนให้ อันที่สองยังจะต้องขาดความรู้ทางเทคโนโลยีหรือวิชาใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็จะเติมไป
เอ๊ะแล้วมันจะไปซ้ำซ้อนกับกระทรวงแรงงานไหมคะเพราะว่าเขาก็ทำส่งเสริม
นะครับ ไม่ แรงงานก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยเพราะว่าใช่ไหมครับก็ต้องมาช่วยหลายกระทรวงนะครับกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวง อะไรทาง ทรัพยากรธรรมชาติ
รัฐมนตรีสรุปก็คือไม่ใช่ว่าเราจะไปเข้าไปหาทุกครอบครัวแต่เราจะสแกนดูว่าครอบครัวไหนมีความสามารถ
ก็ต้องหมดต้องสำรวจต้องสำรวจนะครับสำรวจอย่าให้เขาตกหล่นนะเราจะดูให้เกิดความเป็นธรรมที่สุด
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีประชุมต่อด้านนี้
นะครับ
ก็คือต้องเปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการ
ถูกต้องไม่ยากเพราะผมเคยลงทะเบียนคนจนสมัยผมเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับอันนี้ยิ่งลงง่ายแล้วคนรวยๆเขาก็ไม่เข้ามาครอบครัวไหนที่ยังไม่ถึง 20,000 เนี่ยมันก็จะแบ่งพอได้แล้วเพราะแต่จะยากที่ในจะมีมากกันในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลบางพื้นที่ที่ยังยากจน
ขอคำถามสุดท้ายค่ะเราจะเริ่มโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่
ก็ผมประชุม หลังจากแถลงนโยบายนะ
พร้อม
แล้ว
10,000 บาทเลยไหมคะก่อนมกราคม
ก็คงจะ เราต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะ
เราเริ่ม
เราเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะประชุมกับทางราชการแต่ทั้งหมดในรัฐบาลเนี่ยนะต้องการเร่งสุดๆเลยนะครับเพราะเลือกตั้งมาแล้วตั้ง3 เดือนกว่าเพิ่งจะเปิดโอกาสให้เราได้เข้าทำงาน
แล้วพี่นาทีชีวิตไง
ครับ
ก็ฝากเลยเนี่ยหนูเตรียมให้ที่บ้านทำครัวแล้ว
ไปบอกก่อนนักข่าว ข่าว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ตอนนี้ครับผมจะถาม
ขอบคุณนะครับ
ได้เลยถ้าจะเอาข้อมูลอะไรบอก
ครับ ครับ ส้ม
ไม่ได้เจอ
เอาพี่หลบเลยครับพี่หลบมาครับพี่หลบหน่อยเอาพี่
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งรอท่าน
ได้ครับ
รอพี่แดงนิดนึง ขออนุญาตนิดนึงท่านสื่อมวลชนนะครับ